พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่เก้ามีนาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณคองเปงซันสิงคโปร์ในหัวข้อเรื่องพระองค์เจ้าข้าขอทรงช่วยข้าพระองค์ด้วย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงเก้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่สิบเจ็ดข้อหก ข้าพระองค์ร้องทูลว่าข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์จะทรงตอบข้าพระองค์ขอทรงเอียงพระกรรณฟังถ้อยคำของข้าพระองค์ด้วยเถิด คุณคองเปงซันเป็นพยานว่า
ผมสังเกตเห็นประเพณีในสหรัฐอเมริกาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐได้รับการเลือกตั้งใหม่กล่าวคำปฏิญาณโดยลงท้ายด้วยคำว่าขอพระเจ้าทรงโปรดปรานเถิด ถ้อยคำเหล่านั้นเกี่ยวกับการเข้ารับตำแหน่งอย่างไร คนเหล่านี้กำลังบอกว่าพวกเขา ไม่สามารถทำงานในตำแหน่งของตนได้หากปราศจาก ความช่วยเหลือจากพระเจ้า ผมตอบสนองต่อพระวจนะพระเจ้าตั้งแต่ผมรู้ว่าผมเป็นบุตรของพระเจ้า ทุกครั้งที่ผมเริ่มทำงานที่ยากและน่ากลัว ผมจะพูดคำเหล่านั้นกับพระเจ้าแล้วทำงานนั้นต่อไปด้วยความมั่นใจ ผมรู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยให้ผม ทำงานสำเร็จ พระคัมภีร์โยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่เก้ากล่าวว่าเราสั่งเจ้าแล้วมิใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้าพระเจ้าสนับสนุนให้โยชูวานำผู้คนของพระองค์เข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยแต่โยชูวาทำสำเร็จ ด้วยการทรงสถิตและฤทธานุภาพของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรอยู่เบื้องหน้าทั้งภารกิจครอบครัวที่ทำงานในชุมชนหรือที่คริสตจักรเรามั่นใจได้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราและจะทรงนำเรา พระคัมภีร์สดุดีบทที่สิบเจ็ดข้อที่หกกล่าวว่า ข้าพระองค์ร้องทูลว่าข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์จะทรงตอบข้าพระองค์ ขอทรงเอียงพระกรรณฟังถ้อยคำของข้าพระองค์ด้วยเถิด เมื่อเราอธิษฐานและมอบงานของเราให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราสามารถทำงานให้สำเร็จ ได้โดยวางใจในความช่วยเหลือจากพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะเริ่มต้นทุกการทำงานด้วยการอธิษฐาน และในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่ง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอมา ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายมองหาความช่วยเหลือจากพระองค์ตลอดเวลา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ